รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมหน่อยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้บ้านเราจะเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วแต่เราอย่าลืมนะครับพื้นที่อยุธยาน่าเห็นใจมากเพราะว่าท่วมขังต่อเนื่องกันมาเป็นเดือนๆแล้วก็ล่าสุดชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วครับเป็นเดือนแล้วไม่แก้ไขอะไรสักอย่างหน่วยงานเยียวยาไม่ยอมเข้าไปปิดถนนประท้วงเลยบอกว่าคนที่รับผิดชอบลงมาคุยกันหน่อยแล้วก็นำไปสู่การเปิดประตูระบายน้ำนะครับไปดูบรรยากาศในพื้นที่กันหน่อยครับ
ไม่รู้ปิดไม่ปิดแต่แม่มึงต้องไปโรงพยาบาล กูไม่รู้ แล้วรถกูอยู่รถ
รถมึงอยู่คันที่เท่าไหร่
แล้วมึงปิดขับมาห้าแล้วถนนระหว่างเนี่ยแม่กูต้องไปโรงพยาบาล ไปดูที่รถไปดูที่รถ ไป มากูจะพา เดี๋ยวผมมาลงไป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  เอารถเอารถเร็วทำอย่างนี้ไม่ได้
เนี่ยมันเลยเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ก็ต้องมาปะทะกันเองเนี่ยนะครับคือฝั่งหนึ่งก็จะไปโรงพยาบาลแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เดือดร้อนเรื่องน้ำก็ปิดถนน ก็เลยมาทะเลาะกันกลางถนนแบบนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นถนนเส้น304บางบัวทองสุพรรณบุรีครับ ประเด็นก็คือว่าชาวบ้านเขามาจากหลายพื้นที่เลยนะฮะที่อยุธยาซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำเขาปิดถนนต้องการเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาพูดคุยกับเขาหน่อย อะไรมันจะนานกันเป็นเดือนขนาดนี้นี่ในมุมชาวบ้านเนี่ยนะฮะและตอนนี้พอน้ำมันท่วมเป็นเดือนแล้วมันขังมันไม่ไหลมันเน่าครับ พอมันเน่ามันก็เหม็นอยู่กันเดือดร้อนและชาวบ้านบอกว่าระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ตอนนี้บางคนทิ้งบ้านไม่ได้ก็ต้องอยู่ในบ้านที่น้ำท่วมแบบนี้หน่วยงานไหนก็ไม่เข้ามาช่วยเหลือ ต้องดูแลช่วยเหลือตัวเองกันไปก่อนจะเข้าจะออกยากลำบากไร่นาพื้นที่เกษตรกรรมไม่ต้องถามถึงตอนนี้เสียหายหมดนะครับฟังเสียงชาวบ้านหน่อยครับ
ให้บ้านช่องนะมันอยู่ได้กันมั่งบางคนไม่มีที่อยู่เลยนะ ให้แบ่งเบาน้ำออกไปที่ไม่มีบ้างน้ำทางนี้จะได้ลดไปบ้างขึ้นทุกวันทุกวัน นะ คนทางนี้จะตายอยู่แล้ว ไม่มีใครมาเหลียวแลคนอยุธยาเลยนะเนี่ย
เราเป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ใช่แค่มีชาวบ้านมาอย่างเดียวกำนันในพื้นที่ก็มานะฮะกำนันตำบลหลักชัยอำเภอลาดบัวหลวงครับบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่ลูกบ้านผมเนี่ย น้ำท่วมบ้านมานานเดือนกว่าแล้วและมันขึ้นทุกวันจริงๆเมื่อคืนก่อนที่จะมาปิดถนนประท้วงกันเนี่ยมันขึ้นอีก4 เซน เยอะนะฮะสำหรับคนที่ขังมาเป็นเดือนเพราะฉะนั้นเขาอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดประตูระบายน้ำและปล่อยน้ำพร่องน้ำออกไปบ้าง เหนือน้ำจะตายหมดแล้วนะฮะ ต่อมาหลังจากที่มีการเคลื่อนไหวปิดถนนประท้วงกันช่วงหนึ่งปรากฏว่ารองอธิบดีกรมชลประทานมาครับ
อันนี้ประตูน้ำสีหนาท 2ตรงสวนชีบางไทร
ดร. ทวีศักดิ์ธนเดโชพลนะฮะท่านเดินทางลงพื้นที่พร้อมกับหัวหน้าโครงการส่งน้ำในพื้นที่ก็ลงไปพูดคุยกับชาวบ้านครับ ปรึกษาหารือกันแล้วก็นำไปสู่การรับปากว่าเดี๋ยวท่านจะสั่งให้เปิดประตูระบายน้ำทุกแห่งที่ชาวบ้านร้องขอเลยนะครับ
ช่วยแชร์ เปิดมาดูประตูน้ำใหญ่เลยฮะ ที่จะออกแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เพื่อเป็นการแบ่งเบาความเดือดร้อนของชาวบ้านพื้นที่เหนือน้ำเนี่ยจะพร่องน้ำลงพื้นที่ท้ายน้ำในระดับ2 เมตรทุกประตู แน่นอนชาวบ้านพอใจนะครับแล้วก็ยอมเปิดการจราจรให้สามารถสัญจรกันได้ตามปกตินี่คำถามหลายคนก็น่าจะเกิดขึ้นนะ บอกว่าเอ๊ะคุยกับท้ายน้ำแล้วใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวท้ายน้ำออกมาประท้วงกันอีกแล้วปัญหามันจะจบยังไง
ค่ะ
สองคือถ้าเกิดคุยแล้วเอ๊ะทำไมดูมันง่ายจัง
อืม
ก็แค่เปิดประตูระบายน้ำข้างบนเขาก็ไม่ท่วมขังกันต่อเป็นเดือนๆแล้วก็น่าจะมีการตั้งคำถามว่าแล้วทำไมไม่ทำตั้งนานนะ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม